เริ่มต้นจากการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองจะให้เต็มจำนวนไอ้คำว่าเต็มจำนวนเนี่ยได้อะไรบ้าง
ในการหางานอ่ะมันก็จะมาก
สำคัญที่สุดก็คือค่าเทอมฟรีสองเทอมสวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้อยู่วิทยาเขตไหนคะน้องยีท
อันนี้เราอยู่เอ่อเรียนเป็นภาษานะก็เลยอยู่ที่วิทยาเขตเหยียนฉางค่ะ
ซึ่งจริงๆมหาลัยเซี่ยงไฮ้มีทั้งหมด สาม วิทยาเขตนะคะ มีเหยียนฉาง มีเป่าชานแล้วก็มีเจียเจียติง
เจติ้งอืม
เจียติงอ่ะประมาณนี้ และเราก็เรียนที่นี่มา ห้า เดือนแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนภาษาจีนเนี่ย จะมาดูแนวคิดแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเริ่มต้นการเรียนภาษาจีนกันยังไงทั้งคู่เลยเผื่อจะได้ไปเป็นแนวทางให้กับแต่ละคนด้วยนะคะแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่า เชิญค่ะ
ค่ะก็ชื่อยีสนะคะก็ได้ทุนขงจื่อมาเรียนอยู่ที่นี่หนึ่งปีค่ะ
อ่า ชื่อเหมียวนะคะ เรียกว่าพี่เหมียวก็ได้ เหมียวก็ได้ทุนขงจื้อมาเหมือนกันหนึ่งปี แต่ว่าทุกคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทุนทุนขงจื้อเนี่ยมันคืออะไรยังไง ทุนขงจื้อนะคะ ก็แบ่งออกเป็นทุนภาษา แล้วก็ทุนปตรีปโทปเอกนะคะ ที่เขาจะให้เต็มจำนวน ไอ้คำว่าเต็มจำนวนเนี่ยได้อะไรบ้างน้องยีน
ก็เขาก็จะให้เป็นหออยู่ฟรีนะแล้วก็อ่ามีเงินเดือนแต่ละเดือนให้อยู่ที่เดือนละสองพันห้าร้อยหยวน
อืม อืม ประมาณเท่าไหร่สองพันห้าร้อยหยวน
ก็คูณห้าไปมันจะอยู่ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสองห้าร้อยประมาณนี้แล้วแต่เรท
ว้าว อ่าฮะ อ่าฮะ
อืมแล้วก็อ่าในเรื่องของตัวประกันเนาะประกันประกันสุขภาพเขาก็ให้แล้วก็ในแต่ละปีอ่ะเขาต้องให้เราสอบ
ประกัน
เอช เอส เค อันนี้ก็คือเขาออกเงินให้ อืม
ที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดก็คือค่าเทอมฟรีสองเทอ
อ่าใช่ใช่ค่าเสริม
ม รวมๆแล้วที่เคยคำนวณไว้ที่เราว่ามันน่าจะถึงห้าแสนได้ไหม
ได้อยู่นะเพราะว่าค่าเทอมค่าเทอมมันตกเทอมละ
ห้าหมื่น
อ่าห้าหมื่นใช่กลมๆห้าหมื่น
ห้าหมื่นก็คือแสนหนึ่ง
ก็ปีหนึ่งก็แสนหนึ่งแล้ว
<gasps> แกเราได้ใช้ชีวิตฟรีตั้งหนึ่งแสนโอ้ห้าแสนโอ้ตื่นเต้น แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ไม่ได้ง่าย ๆ เดี๋ยวจะให้น้องยีสเล่าก่อนว่าทำไมอยู่ดีน้องยีสตัดสินใจที่จะมาเรียนภาษาจีน แล้วสอบได้ทุน และทำไมถึงเลือกเรียนที่เซี่ยงไฮ้อะคำถามแรกก่อนทำไมเราถึงมาเรียนภาษาจีน
ก็คือจริงๆยีสจบอ่าคณะเศรษฐศาสตร์มาแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราแบบอยากได้ภาษาที่สามก็เลยเลือกภาษาจีนเนี่ยแหละเพราะว่าตอนตอนประถมอะเคยเรียนภาษาจีนมาอยู่แล้วมันก็พอมีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเราก็เอามาต่อยอดอ่านเองอีกทีหนึ่งอืมแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราแบบจบเศรษฐศาสตร์ด้วยแล้วก็เราเรียน
อ่า อืม อืม อ่า
minor การเงินมาอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดได้ภาษาจีนเพิ่มมาเป็นภาษาที่สามเนี่ยคิดว่าโอกาสในการหางานอ่ะมันก็จะมากขึ้น
อ่า
อืม
ถ้าอย่างของพี่เหมียวอ่ะ ก็เคยเรียนภาษาจีนเหมือนกันสมัยมสามมือนิ้วไม่พอแล้ว เขินก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะสอนแบบเปอร์เพอร์เมอร์เฟอร์เป็นเหมือนกันไหม
อ่ะเป็นพินอิน
อ่าเป็นพินอินเปอร์เพอร์เมอร์เฟอร์ที่โรงเรียน แล้วก็สอนแบบคำง่ายๆ我你老师你好อะไรอย่างนี้ ซึ่งเหมียวเนี่ยก็คือจบปตรีที่เออ่าที่บางมด แล้วก็จบปโทที่ เอ แบค ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับภาษาจีนเหมือนกัน แล้วก็เหมือนคล้ายๆน้องยีทเลยก็คือว่าเรารู้สึกว่าภาษาจีนเนี่ยน่าสนใจ แล้วตอนนั้นน่ะเคยอยากจะมาเรียนตอนก่อนโควิด ตอนนั้นจะมาเรียนที่หางโจวเพราะว่าเซี่ยงไฮ้มันแพงมาก โดยเฉพาะค่าหอแพงมาก ก็เลยเออ จ่ายเงินไปแล้วทุกอย่างจ่ายไปแล้ว เพียงแต่ว่าติดค่ะ ติดโควิด หมายถึงว่าปิดเมืองเลย เขาก็เลยไม่ได้ให้มา สุดท้ายก็เลย นี่ก็เลยเริ่มต้นจากการเรียนภาษาจีนด้วยตัวเอง ก็คือเปิด YouTube เรียนแบบเปิด YouTube เลยว่า เอส เอส เค หนึ่งเนี่ยคืออะไร แล้ว เอส เอส เค เนี่ยแต่ละระดับเนี่ยสำคัญยังไง และเราอ่ะจะฝึกฝนตัวเองอ่ะผ่านขั้นตอนเนี้ยไปได้ยังไง อันนี้คือวิธีการฝึกของเหมียวที่เหมียวเริ่มเรียนผ่านทาง YouTube ด้วยตัวเองก็คือเรียนฟรี แล้วแล้วยีดอ่ะยีดเริ่มเรียนภาษาจีนยังไง
อ่าเริ่มเรียนตอนประถมเพราะว่าเป็นอยู่โรงเรียนหัวเฉียวแต่ว่าจริงๆอ่ะเรียนตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกมันเหมือนแบบหกปีมันนานใช่ปะแต่อาทิตย์หนึ่งอ่ะเราเรียนนิดเดียวอ่ะแล้วเพื่อนในห้องอ่ะมันก็เยอะมันก็เรียนแบบหน่อยๆถ้าเกิดตอนนั้นเทียบระดับภาษามันอยู่ประมาณ
อ่า เออเออเออ เออ
เอช เค สอง
อ่า
แต่ว่าเรื่องพินอินอ่ะหกปีอ่ะเราอ่านทุกวันอ่ะพินอินพินอินอ่านทุกวันก็เลยมันมันมาต่อยอดแบบเอามาอ่านศัพท์เองได้แต่ว่ามีตอนขอทุนเนี่ยแหละเพราะว่าตอนยื่นอ่ะกลัวไม่ติดก็เลยต้องยื่นแบบอ่าสอบ
เออ อืม
เอช เอส เค เค ที่มันเป็นตัวสอบพูดมาด้วยอันนั้นก็เลยตัดสินใจแบบจ้างเขาสอนติวเดี่ยวให้
อืม อ๋อ
อ่าใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่สอบ เอช เอส เค สามหรือว่าจำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อ่านศัพท์จำศัพท์เอง
อืม ก็คือง่ายๆว่าเรามีพื้นฐานตอนเด็กๆมา แต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย เรารู้ว่าเราจะมาสอบ เอส เอส เค เนี่ย เราก็เลยต้องจ้างครูในการสอบ เอส เอส เค เค
อ่าใช่
และเอส เอส เค เค เนี่ยคืออะไร
มันเป็นการสอบพูด
อ่า
อืมก็คือวัดวัดเรื่องพูดก็เลยที่ที่ตอนนั้นอะที่เรียนอะเพราะว่าเหมือนเราอะจำศัพท์อย่างเดียวมันไม่เคยได้ใช้ไงเราก็เลยกลัวว่าเวลาพูดอะเราต้องเรียงประโยคยังไงก็เลยแบบให้เขามาสอนตัวต่อตัวให้ช่วงหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม อ๋อ อันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าการที่เราจะสมัครทุน เอส เอส เค มาเรียนภาษา หนึ่ง ปีเนี่ย เหมียวใช้ เอส เอส เค สาม มายื่น ถ้าเกิดว่าเรามี
อืม
เค เค เนี่ย ก็คือจะเป็นประโยชน์กับตัวเอง ส่วนน้องยีทเอา เอส เอส เค สี่ มายื่น
อืม
บวกกับ เค เค
อ่าจงจี
อ่ะ จงจีใช่ คือถ้าเกิดว่าระดับของเขาอะเขาบอกว่า เอส เอส เค สาม เนี่ย ต้องเกิน สองร้อยสิบ คะแนนขึ้นไปถึงจะยื่นได้ คุณมีเท่าไหร่อะถ้าเกิดเกินเกณฑ์อะคุณก็ยื่นได้ ส่วนน้องยีทเอา เอส เอส เค สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัพ ก็คือยื่นได้ แต่ถ้าเกิดว่ามี เค เค ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง เพราะว่ามันจะได้ฝึกในการสอบพูด
อืม
มันไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวแล้วถูกไหมอ่ะแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะจำได้ว่าเราเคยคุยกันว่ายีทเอามายื่นตอนที่มันติดโควิด ปิดเมือง
อืมอืม
ทำไมตอนนั้นอยู่ดีๆ ถึงรู้สึกว่าฉันต้องยื่นยื่นคะแนนมาในเมื่อประเทศจีนเขาปิดกันอยู่
อ้าวตอนนั้นใครจะไปคิดว่าเขาจะปิดถึงสามปี
เออใช่
ใช่ปะ
ใช่ไม่มีใครคิดเอออันนี้จริง
คือ คือใครใครใครจะไปคิดว่าไอ้โรคบ้านี่มันแบบมันจะปิดประเทศนานขนาดนี้คือ
เออใช่
เพราะว่ายิดอะสมัครตอนปีสองพันสองพันยี่สิบเอ็ดปีสองหนึ่ง
อ๋อ อืม
แล้วคราวเนี้ยก็เลยแบบตอนนั้นมั่นมั่นใจไงว่าเดี๋ยวเดือนเก้าอะ
ฉันต้องได้บิน
ใช่ต้องได้มาแต่ว่าเออก็ไม่ได้มาแต่ว่าตอนนั้นน่ะมีงานอยู่แล้วไงก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ถือว่า
อืม เออ
ทำงานรอมาจีนเอา
อ่า
อืม
ส่วนของเหมียวเนี่ยโอ้โหชีวิตก็คือเศร้าเหมือนกันก็คือว่าเริ่มเรียนเองอะไรเองแล้วก็มีอย่างๆเป็น inspiration ทุกคนก็จะต้องแบบดูซีรีส์หา inspiration ให้กับตัวเองอย่างนี้จนพอรู้สึกว่ามันใกล้แล้วมันใกล้หลายรอบแล้วที่บอกว่าจะเปิดจะเปิดจะเปิดแล้วก็ไม่เปิดสักทีหนึ่งจนเริ่มเรียนออนไลน์ผ่านของช่างไห่ต้าเฉวยแหละเพราะเขาบอกว่าเซี่ยงไฮ้น่าจะเป็นเมืองแรกเป็นที่แรกที่เปิดแล้วตอนนั้นน่ะที่เนี่ยเป็นที่สุดท้ายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะรับสมัครก็เลยยื่นให้กับ เอ็น เอ ซี แล้วก็เรียน ประจวบเหมาะกับว่าเฮ้ยตอนนั้นเรามี เอ เอส เค สามแล้วแล้วไอ้ทุนขงจื้อเนี่ยเขาก็ประกาศว่ารับสมัครเหมือนกันค่ะก็คือยื่นแบบมันจะเปิดไม่เปิดมันจะเปิดไม่เปิดเปิดแบบตีกับตัวเองอยู่ขนาดนี้แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออายุเราเนี่ยใกล้เข้าจะหมดเกณฑ์แล้วเกณฑ์ของเขาอะคือสามสิบห้าแต่ว่าดิฉันก็สามสิบสามแล้วตอนนั้น สามสิบสองหรือสามสิบสามจำไม่ได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่า เออยื่นไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มา
อืม
เดี๋ยวคนยื่นเยอะด้วยณณปีนั้นเพราะว่ามันมันมันก็คือปิดโควิดอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออยื่นมาดีกว่าเผื่อเผื่อติดแล้วเผื่อได้มาก็ก็น่าจะดีตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าถ้ามามันจะต้องกักตัวด้วย
อ่า อืม
ก็เตรียมใจค่ากักตัวประมาณ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ลุ้นกันอยู่ตั้งนานว่าจะได้มาไหมวะจะได้มาไหมวะฉันอยากมาเหลือเกินเพราะเอาจริงๆส่วนตัวไม่รู้ยีเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคือส่วนตัวรู้สึกว่าการมาเรียนออนไลน์กับการมาเรียนที่เนี่ยมันแตกต่างกันมากเป็นไหมเป็นไหม
อืม อ๋อไม่ไม่ยิดเขาเขาให้เรียนออนไลน์ตั้งหลายรอบแล้วแต่นี่บอกกับเราสื่อเลยว่าไม่เรียน
อืม อ๋อ ก็คือไม่เคยผ่านการการเรียนแบบออนไลน์มา
ใช่ใช่เพราะว่ากลัวกลัวเขาหักทุนเพราะว่าเพราะว่าแบบ
<laughs> อันนี้งง
เพราะว่ากลัวแบบกลัวเราเรียนแล้วอะแล้วแบบมันยังมาไม่ได้อะแล้วเขาไม่ให้เรา
เออเออ
drop ไม่ให้เพราะว่ายิปปีสองหนึ่งนะ
เออเออเออก็นาน
มาเพราะอันเนี้ยมาที่คือปีสองสาม
สองสาม
เราสองปีไงก็เลยแบบไม่กล้าไม่กล้าเรียนออนไลน์ก่อน
ถ้ามีแฟนก็คือแต่งงานไปแล้วนะคะพบรักเราก็แต่งงานไปแล้วเออก็จริงนะแต่ว่าอย่างของเหมียวอะคือเหมียวก็เออตัดสินใจเรียนเพราะว่าด้วยด้วยเรื่องของอายุด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าลองเรียนแบบออนไลน์กับแบบพอมาเรียนพอมาเรียนเจอเราซื้อตัวเป็นๆอย่างเงี้ยความรู้สึกมันจะแตกต่างกันไหมก็ แตกต่างกันแตกต่างกันมากเพราะวันแรกเราจำตัวเองวันแรกที่เรามาที่นี่ได้เลยว่า 你好เออ你叫什么คือเหมียวเชื่อว่าพี่เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันก็คือเรารู้ว่าศัพท์คำนี้พูดว่าอะไรแต่เราอะไม่กล้าพูดจำวันแรกที่ตัวเองมาที่นี่ได้ไหม
อืม ไม่คือตอนนั้นน่ะที่ที่เพิ่งมาที่แบบอันนั้นคือเหมือนเริ่มจากศูนย์แต่แต่คนบอกว่าเอ้ยก็สอบผ่านแล้วทำไมมันเริ่มจากศูนย์แต่ว่าอย่าลืมดีอันเนี้ยคือแบบแกปไปสองปีอะ
เออ เออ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  เออ
สองปีคือทำงานอย่างเดียวไม่ไม่ได้เรียนภาษาไม่ได้จำแบบไม่ได้อะไรเลยแล้วก็
เออ เออ
ลาออกปุ๊บแล้วก็มาเลยแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรพอมาถึงที่เนี่ยเราก็ว่าเราเราพอได้เนาะภาษาแต่พอมาเจอเขาพูดจริงๆอะฟังแบบฟังไม่ออกสักประโยคนึงเลยอะถ้าแบบเขาพูดอะไรมาฮะฮะอะไรนะคือแบบไม่รู้เรื่อง
เออเออเออ <laughs> หู หูดับไปเลย
ใช่หูหูดับไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยอะแบบอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องสักอย่าง
เออ มันเริ่มปรับตัวได้ตอนไหน
ปรับตัวอะจริงๆปรับตัวได้ตอนเข้าห้องเรียนนะเพราะว่าเหมือนเราพูดกับเราซื้อทุกวันมันแบบมันบังคับให้ตัวเองพูดออกมาแล้วแบบ
อืม อืม อืม
เราฟังตลอดอะหูมันเริ่มแบบเริ่มลื่นแล้วอะมันก็เลยฟังรู้เรื่องขึ้น
เออ อ๋อก็ถือว่ามันเป็น มันเป็นการปรับตัวค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเราอยู่ข้างนอกก็เจอภาษาจีนไปหมดเลยมันก็ช่วยได้หรือมีบ้างไหมที่แบบบางคำอ่านไม่ออกเลยแต่แบบพอ
อืมอืม
guideline ได้ว่าแบบเฮ้ยมันคืออันนี้นะ มัน มันคือแบบนี้นะสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแบบบางทีก็แบบเดาๆเดาแบบบางบางทีทั้งประโยคแปลออกอยู่แค่ตัวสองตัวแต่มันก็น่าจะแบบพอเดาๆได้แต่ถ้าเกิดสุดท้ายมันจนปัญญาจริงๆก็ถามเลยไม่เป็นไร
อ่า <laughs>
กล้ากล้าพูดออกไปก่อนพูดออกไปก่อน
อ่า แล้วเรารู้สึกว่าแบบพอพอเรามาเรียนเนี่ยห้าเดือนผ่านมาแล้วความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปจากวันแรกยังไงบ้างระหว่างเดินทางมา
ก่อนเดินทางเหรอต่างกันยังไงภาษาปะภาษาก็มันก็พูดพูดได้ดีดีขึ้นมันคล่องขึ้นแหละเพราะว่าเหมือนเรามามาอยู่เนี่ยมันก็มีเพื่อน
อืม อืมอืม
ต่างชาติด้วยคือจริงๆอ่ะมันโอเคเรามาเรียนภาษามันก็ค่อนข้างยากอ่ะที่มันจะมีเพื่อนคนจีนถูกปะเพราะมันก็อยู่แต่กับต่างชาติด้วยกันอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องจะต้องอยู่กับคนจีนหรือยังไงเพราะว่าอยู่กับต่างชาติอ่ะเราก็เรามาเรียนภาษาจีนใช่ปะเราก็ต้องพูดภาษาจีนกันอยู่แล้วอ่ะ
อืม เออเออเออ อ่า ใช่ใช่ใช่
อืมมันก็เลยรู้สึกว่ามันแล้วแบบพออยู่ด้วยความอยู่กับต่างชาติด้วยกันอ่ะมันก็พูดผิดพูดถูกกันทุกคนอ่ะมันไม่มีใครแบบ perfect หรอกไม่นั้นเขาก็ไม่มาเรียนถูกปะ
อืม <laughs> อ่า
เออมันก็เลยแบบกล้าพูดมากขึ้น
เอออันนี้ก็อันนี้ในความเห็นของน้องยีความเห็นของของของเหมียวอะเหมียวรู้สึกว่า บางทีอะเรา กลัวในการพูดนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวมากเหมือนแบบพูดไปจะโดนเขา complain หรือเปล่าพูดไปจนโดนเขาเมาหรือเปล่าว่าแบบแกพูดถูกพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าพูดไปอะแล้วเขาเข้าใจอะก็จบแล้ว
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่ส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่กลัวมากๆก็คือ กลัวมันเหมือนอังกฤษหมายถึงว่าตอนเป็นภาษาอังกฤษอะเรากลัวเรื่อง tense ก็จะต้องมี
อืมอืม
present past simple โอ้ย future อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะทำให้กลัวการเรียนภาษามาโดยตลอดแต่พอมาอยู่มามามาเรียนภาษาจีนจริงๆอะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มันมันน่าสนใจแล้วก็ เรื่อง tense อะไม่มีตัดทิ้ง แล้วมันเคลียร์มันมันง่ายขึ้นอันนี้อันนี้เป็นเหมือนกันไหม
อืมอืม มันก็เป็นเหมือนกัน มันต้องมันมันแยกกัน เพราะว่าโอเค
อ่า
ถ้าเกิดแบบเน้นแค่ว่าเอาให้เขารู้เรื่องอ่ะ มันพูดออกไป
เออ
คือเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสเรื่อง tense เนาะ
เออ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 ใช่
แต่ว่าตอนสอบก็นิดหนึ่งต้องได้ <laughs> แยกกันแยกกัน
ตอนสอบตอนสอบนี้เราจะเป๊ะมากนะคะ เอ่อ วางไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบเออผิดพลาดอะไรเงี้ย เออพอพูดถึงตอนสอบตอนสอบยากไหม
อืม
เราซื้อที่นี่โหดร้ายไหม
ไม่ได้ตอนสอบไม่ไม่ได้โหดขนาดนั้นคิดว่าเพราะว่าเราเรียนอะไรเขาก็สอบสอบตามเนื้อหาอยู่ในที่เราเรียนหมด
อืม เออ
อืม
จริงๆจริงๆก็ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าเขาเข้าใจว่าเราอ่ะเป็นคนต่างชาติ เขาเข้าใจจุดประสงค์ว่า
อืม
เออ เอาให้แกคุยรู้เรื่องก็พอ คะแนนแบบคือไม่ต้อง ไม่ต้องตกอะในในความรู้สึกของของเหมียวนะ ก็คือแบบไม่ต้องตกแต่ว่าเอาให้คะแนนแล้วก็คุยกับคนอื่นแล้วรู้เรื่อง เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นเหล่าซื้อได้ระดับหนึ่ง
อืม
น้องยีทมีมีอะไรอยากฝากสำหรับเทปนี้บ้างหรือเปล่า เออเผื่อแบบมีคำถามอย่างเงี้ยเผื่อแบบว่าเราจะได้แบบมามามาถามตอบกันอีก เผื่อแบบว่าใครอยากมาแล้วอยากรู้เรื่องอื่น ๆ เกี่ยวกับภาษาจีนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่นี่เราจะได้มาแบ่งปันประสบการณ์เนี้ยให้กับคนอื่นได้ฟังบ้าง
อ๋อ ก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครแบบลังเลเนาะที่จะมาจีนก็ตอนนี้เปิดเปิดเปิดหมดแล้วก็
เออ เออ
ถ้าเกิดแบบใครสนใจภาษาจีนก็ลองลองดูหรือว่าถ้าเกิดใครแบบอ่า budget มีจำกัดอาจจะลองดูในเรื่องของทุน เพราะว่าเขาก็มีทุนแบบให้มีทั้งทุนขงจื่อ
อืมอืมอืม
ซี เอส ซี เนาะมีหลายทุน
อืม อืม
ก็ยังไงลองดูแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรยังไงวันนี้อาจจะแบบพูดไม่ได้หมดขนาดนั้นก็คอมเมนต์ลงมาได้ ก็ถ้าเกิดตอบได้เดี๋ยวช่วยตอบ
เออ ได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะวีรกรรมที่เราไปทำกันมา ห้า เดือนอะคือเยอะมาก แต่ว่าอันเนี้ยเราจะพูดใน part ที่แบบคนที่อยากจะมาเรียนที่จีนแล้วก็ผ่านไป ห้า เดือนเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์การใช้ชีวิต เจออะไรแปลกๆกันบ้างที่ประเทศจีน ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย